สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทั้งช่องพหัส channel ครับมื้อนี้ครับวันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ สองห้าหกแปด ครับผมเนาะมื้อนี้ครับจะมาตามแนวทางปู่ สี่สิบ ให้ เอฟ ซี ทางช่องครับผม ถ้าชอบฝากกดติดตามได้เด้อครับผมเนาะกดไลค์กดแชร์นะครับ ก่อนอื่นครับมี เอฟ ซี ทางช่องครับผมเนาะฝากรายชื่อครับผมเนาะ มาทำบุญกับปู่แล้วก็มาเปิดดวงครับผมนี่ครับ ครับผมปู่
เจริญพร
สาธุครับผมเนาะ งวดที่แล้วโค้งสุดท้ายครับของปู่ครับห้าศูนย์ศูนย์นะครับผมเนาะ เขาที่หาศูนย์ล่างครับ
เขาสามตัว
<laughs> ตัวได้ปู
สามตัวตรง
ตัวได้ปูสามตัวตรง
ห้าศูนย์ศูนย์ลงล่างเลย
ห้าศูนย์ศูนย์
ออกห้าศูนย์
ออกห้าศูนย์อ๋อครับ มาตามแนวทางโค้งสุดท้ายครับผมเนาะเพราะว่ามื้ออื่นนี่ครับผมวันที่หนึ่งครับเลขออกแล้วครับมื้ออื่นนี่ พรุ่งนี้เลขออกแล้ว มาตามแนวทางครับ
ไปเลยนะ
หลังจากคลิปแรกครับผมเนาะผมลงล่างไปแล้วครับผมปูไหล่างมาแล้วคลิปนี้จะมาสรุปบนล่างของปู่สี่สิบนะครับ โค้งสุดท้ายครับผมเนาะ
อันนี้ชุดเต็ม
ชุดเต็มที่ปู
ชุดเต็มบน
แล้วปูถามเนี่ยงวดนี้ฟันไปครับงวดนี้
งวดนี้ ฝัน ยังให้เป็นปริศนาอยู่
เป็นไดปูคือวางสันปู
มันเป็นแค่กระดาษ เอ สี่ นี่พับเครื่องสีเครื่องนะ
ครับผม
ตีว่าเป็นถ้ารอบมึงเหมือน
กระดาษเอ
มือ
สี่ พับเครื่อง
นั่น
อ๋อ
เป็นกระดาษสี่เหลี่ยมนะ
ครับผม
บัดเดี๋ยวเบิ่งผลบ่มีตัวเลขในกระดาษ
ครับ
ที่มันบ่ทันได้หายนี่เป็นให้ตีเอา ตีบ่เป็น
<laughs> อันนี้ชุดเต็มบนที่ปู
นั่นชุดเต็มเลย
นะครับ ชุดเต็มบนนะครับ
อันนี้จะเป็นเจ็ดสิบห้างวดทั้งบนทั้ง ว่าทั้งหลักสิบหลักหน่วย
อ๋อ
ซึ่งหลายตัวสามสิบห้าชุด
หลักสิบมีจักตัวปู
ชุดใหญ่ๆ
หลัก
หลักสิบมีอยู่เจ็ดตัว
เจ็ดตัว
นั่น
หลักหน่วยมีอยู่ห้าตัว
นั่น
สามสิบห้าชุดครับผมเนาะตรงๆครับนี่ครับ
ชุดใหญ่ๆ เอามาคัดหลักสิบสามกับห้า
ครับผมปู
ประเด็นที่ห้ารูดหลักสิบนี่จะเป็นหลักสิบ
หลักสิบบน
หลักหลักสิบมันจะเป็น สี่สิบสองงวดติดงวดที่สี่สิบสาม
สี่สิบสองงวด ครับผม
สามกับห้าหลักสิบเขาเลยเอาตัวนี้มาใส่
หลักสิบ อ๋อสามห้าเจ็ดติปู
แมน
อันนี้หนึ่งสามกับห้า
มันเลยมันเด่นที่สามกับห้าสามกับห้าเนี่ยมันมันบ่มีในหน่วยมีแต่ในหลักสิบฟันหลักสิบ
เด่น ครับผมปู ชุดคัดเน้นดิปูดิปู
แมนชุดคัดนั้น
หลักสิบ
มันจะเป็นหกชุดตรง
หกชุดตรง
เขาเน้นสุดๆคือฟันสามไปเลยสิ
หลักสิบบน คัดเน้นให้ เด่นสามรองห้าครับผมเนาะหลักหน่วยครับ แปดเก้าสอง จับคู่ก็ได้หกคู่ตรงนะครับผมเนาะ
มีสามตัวพร้อม
สามแปด หกตัวที่ปู
แมนสามตัว
อ๋อ
สามตัวตรงๆนี่
ชุดสามตัวพร้อม
แมน
ชุดสามตัวจะเป็นที่สามแปด สามเก้าสามสองห้าแปดห้าเก้าห้าสองแต่ว่า
เดินมาสี่สิบสองงวดด้วยกัน
เน้นที่หลักสามที่ปู
นี่แหละสามตัวพร้อม
ชุดสามตัว
สามตัวก็เดินดี
อ๋อสี่สามแปดสี่สามเก้าสี่สามสอง
งวดที่สี่สิบสาม มันจะเดินบ่
เก้าสามแปดเก้าสามเก้าเก้าสามสองที่ปู
แมน
หลักร้อยสี่กับเก้าปูหลักร้อย
แมนสี่กับเก้า
หลักร้อยสี่กับเก้าครับผมเนาะ
เอามาจับใส่ตัวนี้
ครับ
ถ้ามัน
บน
ถ้ามันมันเป็นก็ยังสถิติย้อนหลังมันจะเป็นงวดที่สี่สิบสามเลขเลขสามตัวตรงเนี่ยทั้งทั้งตัวตรงตรง
อ๋อ สามตัวตรง
แมน
บน เน้นที่สามแปดสามเก้าสามสองชุดสามตัวเน้นที่ สี่สามเก้าครับ สามเก้าเริ่มดังที่ปูสามเก้าปู
เนาะ
ครับผม นี่ครับสามเก้าครับผมเนาะ ตรงกันกับ เอฟ ซี โคราชเลยสามเก้าเก้าสามเม็ดเดียว
ส่วนหลังเขาฟันสองสี่สี่สองไปละ
ครับ นี่ครับชุดสามตัวนะครับ สี่สามแปดสี่สามเก้าสี่สามสอง เก้าสามแปด เก้าสามเก้าเก้าสามสองนะครับ นี่ครับผมเน้นที่สี่สามเก้าครับ เน้นที่สามเก้าปู
มัก <laughs> เก่ามันไม่แห้งไหม
<laughs> ครับผม
เก่ามันไม่แห้ง
ถ้าชอบห้าปูเนาะจะเป็นที่
แม่น
ห้าแปดห้าสอง ห้าเก้าครับนี่ครับ ชุดเต็มมีหกชุดนะครับแต่ว่า ปูคัดเหลืออยู่แค่สามคู่ครับ สามแปดสามเก้าสามสอง ชุดสามตัวเน้นเม็ดเดียวครับสี่สามเก้าครับ นี่ครับ แล้วปูล่างนี่ปู ล่างไหม
ล่างฟันไปสองสี่
เดี๋ยวเบิ้งเนี่ยใบเก้ามีบ่ปู
สองสี่สี่สอง ใบเก้าก็เหย่าไปเบิด
เป็นหรอก
นั่น
ใบเก้าหามาพอแล้ว
เขาว่าว่าแล้ว
เคสได้เนี่ยปูจำจำได้บ่ ครับผม
ใบเก่า
ใบเก่า
ใบเก่ามันจะเดิน
ผมจำได้เยอะมันมี ห้ากับสองนี่แหละ ครับ นี่ครับล่างครับผมเนาะระวางปูเขียนให้ครับ เขียนล่างให้ เมื่อเบิ่งชุดบนก่อนครับผมเนาะนี่ครับ สามเก้าครับผมเนาะ สามเก้ารีบไปหาหยิบจับลอตเตอรี่เด้อครับผมนี่ครับ
ล่าง
สามเก้า เน้นที่สามเก้าครับสามแปดสามเก้าสามสองสี่สามเก้าครับนี่ครับ หลักสิบสามกับห้าหลักหน่วย แปดเก้าสองนะครับ อืม
เด่นเก้า เด่นเก้ากับสามแปดสิบกว่างวดจังซี่
ครับผม
ตัวนี้ก็เด่นเก้า มันเด่นเก้าแต่ว่า เฮาคัด คัดอีดีมันมามากกว่าแล้วจังซี่
ครับผมปู
นี่สองสี่ อันนี้ก็สองสี่จังซี่ นี่นี่แปดสิบกว่างวด
สองสี่หรือปูล่างปูถือแล้วปู
เนาะ
<laughs> ถือแล้วครับผม
มีมีตัวเดียวก็มันก็เป็นออกยาก
ครับผม สองสี่งวดนี้
คันเฮาเอาแต่ตัวนี้มาใส่นี่งวดก่อนมันเป็นศูนย์กับเจ็ด
ครับ
เจ็ดกับศูนย์มาตัวงวดนี้มันจะเป็นสองกับห้า
สองกับห้าที่ปู อ๋อครับผม
มันจะเป็นงวดที่สามสิบสองเลย
ครับผม
สามสิบงวดติด
สามสิบงวดติด เน้นที่สองสี่ที่ปู
งวดก่อนงวดก่อนเฮามาเน้นที่เจ็ดมันบ่
ครับผม
มันออกเจ็ดเจ็ดมัน
เจ็ดเจ็ด
มันขึ้นบน
ครับผม
มันเฮาเลยบ่เอาสูตรนี้สูตรนี้ก็พอเพชรตะวันแล่นขึ้นบนนั่นคืองวดก่อน
ครับ
<coughs> นี่มันจะเป็นจังซี่ ถ้าสองไม่มามันจะมาห้าเก้าเก้าห้า
ห้าเก้าเก้าห้า ถ้าสองไม่มา ครับ
มันมาเคลียร์ตัวนี้มันก็มาถ้าเก้ากับสี่
ครับผม
เขาก็เลยฟันไปที่สี่ มันก็เด่นเก้าคือเก่าเก้าน้ำไม่แห้ง
ฟันที่สี่ ครับ
สถิติ ย้อนหลัง แปดสิบกว่างวดใช่ไหม
ครับผมปู
นี่ละ มันเขาแล้วมา วัดดวงตัวนี้ สองตัวมาตัวล่าง
ครับ
นี่จะเป็นสอง
อ๋อ
มันเขามาฟันที่ เน้นที่สองสี่สี่สองไปใช่ไหม
ครับผมปู
ถึกแล้ว
ถือปูถือแล้วครับผม <laughs> ถือแค่สองซีแรงครับผมเนาะนี่ครับอัดหนักๆแล้วครับผมวันนี้ครับ
เฮ็ดจังไดก็ได้แต่สองสี่
ผมมักอยู่ปูวันนี้ปูสองซีครับผม ปูเขียนบัญชีนะ ครับผม
เลขล่างมันมีสามตัวอยู่ว่า
<laughs>
โอ้เขียนขีดใส่
ครับ
เน้นเหมือนเดิม
เอาครับผม วงกลมสีแดงให้ เอฟ ซี ทางช่องผมเนาะ นี่แหละครับ สองสี่เด้อครับผมเนาะกับสามเก้านะครับเน้นครับผมเนาะ ที่จะเทียบปูงวดนี้ละสองสี่ล่างนะปู
เนี่ย อืมสองสี่
นี่ครับ
ไม่ขั้วเป็นมักบนเลยสี่สองบนก็ได้
<laughs> ผมมักสองสี่ล่างครับผมปูนี่ละถือละปูนี่ล่างสองเก้าห้าเก้าสองสี่ห้าสามเน้นที่สองสี่ล่างครับผมเนาะ บนสามแปดสามเก้าสามสองเน้นที่สามเก้าครับชุดสามตัวครับผมเนาะสี่สามเก้านะครับ ถ้าใครไม่ชอบสามนะครับจับหลักห้าก็ได้นะครับผมเนาะนี่ครับห้าแปดห้าเก้าห้าสองนะครับ แคปหน้าจอครับผมเนาะ นี่ครับ ของปู่สี่ศูนย์นะครับ นี่ปูอัดหนักปู
เนาะ
<laughs> สองสี่ครับผมนี่แหละครับถูกจะแทงวันนี้
ก็ได้ตัวซ้ำจานมันทันหนีอยู่
ครับผมเอากับสุดท้ายนี้ครับผมเนาะ
มันนี่แล้วบ่ มันจานเมียอะไรบ่
ก็ขออวยพรให้ เอฟ ซี ทางช่องที่เบิ่งคลิปนี้ครับเดินทางแคล้วคลาดปลอดภัยเด้อสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยเงินทองครับผมถ้าชอบฝากกดติดตามให้แน่กดไลค์กดแชร์นะครับคลิปนี้สวัสดีครับ